ปัจจุบันมีโรคร้ายแรงและโรคเรื้อรังหลายโรค ยังไม่มียารักษาหรือบรรเทาอาการเจ็บป่วย หรือผู้ป่วยได้รับผลข้างเคียงจากยา เช่น การให้ยารักษาโรคมะเร็ง มีผลให้ผู้ป่วยคลื่นไส้อาเจียน หรือยาบรรเทาอาการเจ็บปวดจากระบบประสาทผิดปกติ และแนวโน้มการใช้ยารักษาในปัจจุบัน หันมาหาการใช้ยาแผนปัจจุบันที่ผลิตจากพืชสมุนไพร โดยเฉพาะผลิตภัณฑ์กัญชาทางการแพทย์ ซึ่งเป็นนโยบายส่งเสริมจากหน่วยงานภาครัฐ บริษัทแอตแลนตาเมดิแคร์จำกัด เป็นผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายยาและเวชภัณฑ์ทางการแพทย์จากต่างประเทศ โดยได้ก่อตั้งมานานกว่า 15 ปี โดยเรามีความมุ่งมั่นที่จะเป็นผู้นำด้านนวัตกรรมยารักษาโรค วัคซีน อุปกรณ์ทางการแพทย์ และผลิตภัณฑ์ดูแลสุขภาพที่มีคุณภาพที่ดีจากทั่วโลก เพื่อเพิ่มโอกาสให้กับผู้ป่วยในทางการรักษาและมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น บริษัทมีแนวคิดที่จะพัฒนากระบวนการผลิตยาจากกัญชาที่สามารถผลิตได้เองภายในประเทศ จึงได้จัดตั้งบริษัท CANNDO PHARMA จำกัด ให้บริหารจัดการโครงการผลิตกัญชาทางการแพทย์ โดยเน้นมาตรฐานและคุณภาพระดับสากล เพื่อลดการนำเข้าจากต่างประเทศ มุ่งหวังให้กัญชาทางการแพทย์เป็นทางเลือกหนึ่งในการรักษา เพื่อเพิ่มคุณภาพชีวิตของคนไทย จึงได้สนับสนุนงานวิจัยกัญชาทางการแพทย์ร่วมกับทางมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ บริษัทแอตแลนตาเมดิแคร์จำกัด กับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ได้ร่วมลงนามในบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการเมื่อวันที่ 3 กันยายน 2562 และได้จัดพิธีมอบอาคารวิจัยกัญชาทางการแพทย์ให้กับทางมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เมื่อวันที่ 5 กรกฎาคม 2565 ได้มุ่งเน้นการวิจัย พัฒนาและผลิตสารสกัดกัญชาระดับ Medical Grade ตามหลักเกณฑ์การผลิตมาตรฐานระดับสากล เป็นการบูรณาการองค์ความรู้และเทคโนโลยีขั้นสูงของมหาวิทยาลัยมาสร้างสรรค์งานวิจัยเกี่ยวกับกัญชาเพื่อการรักษาโรค ที่มุ่งหวังให้เกิดความรู้ เทคโนโลยีและนวัตกรรมที่สามารถใช้งานได้จริงทางการแพทย์อย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งนี้บริษัทแอตแลนตาเมดิแคร์จำกัดได้ก่อสร้างโรงงานผลิตกัญชาทางการแพทย์ ภายใต้ชื่อบริษัท CANNDO PHARMA จำกัด ซึ่งเป็นบริษัทร่วมกับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ โดยจะนำผลการวิจัยของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ มาใช้ในขั้นตอนการผลิตเชิงอุตสาหกรรม เพื่อให้ได้ผลิตภัณฑ์กัญชาทางการแพทย์ที่มีคุณภาพสูง บริษัท CANNDO PHARMA จำกัด เป็นโรงงานผลิตกัญชาทางการแพทย์ ตั้งอยู่อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ มีเนื้อที่ 16 ไร่ ประกอบด้วยอาคาร 2 อาคารหลักๆ ได้แก่ อาคารปลูก และอาคารผลิต อาคารปลูกกัญชาจะเป็นรูปแบบโรงเรือนปิด มีการใช้เทคโนโลยี Indoor Cultivation ซึ่งมีพื้นที่ 5,900 ตารางเมตร จะปลูกกัญชาได้ผลผลิตดอกกัญชาแห้ง เริ่มต้นไม่ต่ำกว่า 7,000 กิโลกรัมต่อปี อาคารผลิตมีเนื้อที่ผลิตยา 6,300 ตารางเมตร โดยจะมีเครื่องสกัดที่ใช้เทคโนโลยี Super Critical CO2 ประสิทธิภาพสูงนำเข้าจากอเมริกา โดยในช่วงเริ่มต้นจะสามารถผลิตยา Oral Liquid Dosage Form ได้ไม่ต่ำกว่า 220,000 ขวดต่อปี บริษัท CANNDO PHARMA จำกัด ได้ปฏิบัติตามแนวทางของหลักเกณฑ์มาตรฐานสากล ตั้งแต่ต้นน้ำคือการปลูก จนถึงปลายน้ำคือผลิตกัญชาทางการแพทย์ ไปจนถึงมือแพทย์เพื่อใช้ในการรักษาโรคแก่ผู้ป่วย โดยใช้เครื่องจักรอุปกรณ์จากบริษัทชั้นนำของโลกที่ได้มาตรฐาน GMP ระดับ Pharma Grade และได้ดำเนินการตามหลักเกณฑ์มาตรฐาน เช่น PICS GMP GLP หรือ ISO GAP และ GDP เป็นต้น ทำให้มั่นใจได้ว่าบริษัท CANNDO PHARMA สามารถผลิตกัญชาในระดับ Medical Grade เพื่อประโยชน์ทางการแพทย์และผู้ป่วยที่มีโรคและอาการตามข้อบ่งชี้ของกรมการแพทย์ ด้วยปณิธานและความมุ่งมั่นและการร่วมมือกันระหว่างบริษัทแอตแลนตาเมดิแคร์จำกัดและมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เราจะมุ่งมั่น ค้นคว้า วิจัย และพัฒนากระบวนการผลิตยาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เป็นโรงงานผลิตกัญชาทางการแพทย์ที่ได้มาตรฐานโลก พวกเราหวังว่าประเทศไทยและคนไทยจะได้รับประโยชน์สูงสุดจากนวัตกรรมสารสกัดจากกัญชาที่มาจากงานวิจัย ซึ่งสามารถต่อยอดสู่อุตสาหกรรมยาระดับโลก โดยมุ่งหวังให้กัญชาทางการแพทย์เป็นทางเลือกหนึ่งในการรักษาเพื่อเพิ่มคุณภาพชีวิตของคนไทย ดังแนวคิด ผลิตโดยคนไทย มาตรฐานสากล เพื่อคนทั้งโลก